โอ้โหพี่ออนวิ่งวุ่นมากขนาดวันนี้ยังวุ่นเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็เลยบอกว่าทำเซอร์ไพรส์ซะเลย แล้วบอกว่ากระเช้าสุดท้ายครับไม่ใช่แจกแต่ละหน่วยงานครับกระเช้าสุดท้ายครับพี่ออนดูครับ นี่คือดอกไม้ทั้งหมดจากใจพวกเรา Distribution ครับพี่ออน Happy birthday to you เค้กมาเค้กมา จุดเลยครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ถ่ายรูปครับผม นะฮะ อวยพรก่อนเป่านะครับพี่ออน Happy birthday to you พี่โอพูดผิดอธิษฐานก่อนเป่าแต่คนที่จะมาอวยพรก่อนที่พี่ออนจะพูดอะไรครับ พี่รางครับเรียนเชิญนะ พี่รางยังเซอร์ไพรส์ว่าเราเนรมิตดอกไม้กันได้อย่างไรพี่รางครับเชิญครับ
คุณสุรางสึกเซอร์ไพรส์
เดินมาได้อะไรเขากำลังประชุมอะไรกัน
ก็จริงวันนี้ในนามตัวแทนของน้องๆทุกๆคนนะคะก็วันเกิดพี่ออนก็ขออวยพรให้พี่ออนเนี่ยมีความสุขที่สำคัญมีสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ สำคัญ
นะคะแล้ว ก็ปีนี้ก็เป็น ปีของ Distribution ที่มีความหนักเพิ่มขึ้นด้วยนะคะก็ คงต้องทำงานด้วยกันแล้วก็อยากให้พี่ออนเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนด้วยนะคะ Happy Birthday นะคะ
พี่รางยืนนั่งนี่ก่อนครับอีกคนครับพี่นีครับพี่นีต้องประกบข้างครับพี่นีครับมีอะไรจะพูดครับมีอะไรจะพูดครับเชิญครับพี่นีครับ
ขนมแม่ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณครับ
ก็ ขอให้พี่ออนมีความสุขนะคะ น้องๆทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นกองทัพสำคัญที่จะผลักดันให้งานทุกงานที่พี่ออนรับภาระหนักมาเนี่ยให้ถึงเป้าหมายค่ะ
สุขสันต์วันเกิดครับพี่ออน Happy birthday to you พี่ออนอยากพูดอะไรครับเชิญครับ
ก็ต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยเซอร์ไพรส์เพราะเติมจะประชุมแล้วก็บอกออยวันนี้จะไปทำบุญจริงๆไม่ใช่ทำบุญตัวเองพอดีพระอาจารย์ที่เรานับถือวันเกิดท่าน เมื่อเช้าก็เลยได้ไปทำบุญถวายสังฆทานไปวัดพระแก้วมรกตมาพอดีนะคะก็บอกว่าเรา delay ออกไปสักนิดหนึ่งก็ happy เดินกันเข้ามาเอ้ยเราก็อาจจะมาเร็วนะก็ดีใจนะคะถ้าที่ทุกคน ให้ความสำคัญนะคะกับวันเกิดพี่ออน ปีนี้ก็ ไม่ต้องบอกแล้วกัน รู้สึกว่ามันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่บอกอายุมันเป็นเพียงตัวเลขสำหรับพี่ออน เพราะว่า รู้สึกแต่ว่าเรา young at heart นะคะ beside สุขภาพก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคะ ส่วนอื่นๆแล้วก็มองว่า เรื่องงานถามว่า หนักใจไหม ต้องบอกส่วนตัวไม่เคยหนักใจ ที่ไม่ได้หนักใจเพราะไม่ใช่ว่ามันไม่ยากแต่ที่ไม่หนักใจเพราะมีกำลังมีขุนพลทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็พวกเราทุกๆคนเนี่ยจับมือแล้วก็เดินไปด้วยกันนะคะ เรื่องยากเนี่ยพี่ออนว่ามันก็เป็นความท้าทายของพวกเราที่เป็นด่านหน้าและก็ด่านหลังทุกๆคน ถ้ามันง่ายมันคงไม่ต้องมีพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นความยากมันแค่เป็นวิกฤตนะคะแต่พี่เชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยพร้อมจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะพี่รางบอกว่าปีนี้เป็นอีกหนึ่งปี ปีทองหรือปียากสำหรับ Distribution เพราะมันจะพลิกจากเราที่บอกว่าต้องทำแต่ตัวเลขตัวเลขนะคะปีนี้พวกเราทุกช่องทาง มี KPI ไม่ว่า front หรือ back รวมถึงทุกๆคนใน KTC นะคะคำว่ามี KPI คือเขาจะวัด performance ของเรา เราฐานะที่เราทำตัวเลข สุดท้ายตัวเลขพวกนี้ต้อง turn กลับมาเป็นรายได้นะคะมันคงต้องฝาก front ทุกๆคนนะคะฝาก back ทุกๆคนว่าทุกๆแอปพลิเคชันเข้ามามองว่ามันเป็นต้นทุน ถ้าเราสามารถเปลี่ยนต้นทุนตรงนี้ให้กลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ และผลิตภัณฑ์ตัวนี้เอาไปใช้จ่ายให้เกิดรายรับกับพวกเรานะคะและรายรับต่างๆเหล่านี้มันก็จะไม่ไปไหน มันจะกลับมากับพวกเราทุกๆคนนะคะก็คงต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับ หลายๆปีที่ผ่านมาใน distribution นะคะต้องบอกเราอยู่กันเป็น family นะคะถามกันเข้าไปเข้ามาเนี่ย10 กว่าปี ลางมาทีหลังยางก็เป็นร่วม10แล้วนะคะบางทีคุยกับน้องๆคุยกัน ยังบางคนก็ยังดูเด็กๆนะพอพูดไปพูดมาวันก่อนเราคุยกับน้องๆทักหลายคนก็ร่วม10 ปีกันแล้วนะคะเพราะฉะนั้นพี่ออนว่า นี่คือบ้านหลังที่2นะคะมีคนถามว่าพี่ออนอยากจะ early ไหม ไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีนะคะแฟนบอกเมื่อไหร่จะมาทำก็บอกว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนนะคะเพราะทุกวันที่ตื่นมาทำงานเนี่ยยัง enjoy ยังมีอะไรคิดอยู่ในหัวว่านี่จะทำโน่นทำนี่นะคะยังมีความสุขทุกๆวันที่ได้มาทำงานมาเห็นเพื่อนๆมาเห็นน้องๆและยิ่งเห็นทุกๆคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเนี่ย เราเห็น management ที่พร้อมจะ ให้การสนับสนุนพวกเรานะคะก็ยิ่งมีกำลังใจนะคะแล้วก็ เหมือนทุกคนจะรู้ว่าพี่ออนชอบของสวยๆงามๆประมาณแบบนี้ทำไมมันตื้นตันใจเพราะดอกไม้ทุกอันนี่ถูกชะตามาก ไอ้นี่มัน คิดไม่ถึงนะคะว่าจะรังสรรค์แล้วก็แต่งได้ดีสักขนาดนี้นะคะก็ขอบคุณจากใจนะคะก็อะไรที่ทั้งพี่นีหรือพี่รางเป็นตัวแทนอวยพรให้พี่ออนนะคะก็ขอให้พรนั้นนะคะกลับไปที่พวกเราทุกๆคนนะคะให้เป็นอีกหนึ่งปีทองนะคะให้พวกเราทุกคนมีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรงนะคะเข้มแข็งนะคะ สิ่งที่ดีมากระทบเราเราก็รับสิ่งที่ไม่ดีมากระทบก็ขอให้ท่านเป็นวิกฤตแล้วเปลี่ยนวิกฤตอันนั้นให้เป็นโอกาสนะคะแล้วก็ ชีวิตจะเดินไปข้างหน้านะคะ พวกยูคือเพื่อนของพี่นะคะเพียงแต่ บทบาทเท่านั้นที่เรารับผิดชอบหมวกมันอาจจะใบใหญ่กว่าแต่beside หมวกเรานั้นนะคะ we are friends นะคะ เราตรงนี้ก็คือ คนแถวหน้า3คนก็ถ้าจะไปจากตรงนี้ก็ ไล่เลี่ยกันเหลือเกินมีคุณสุธา นะคะเพราะฉะนั้น
แม่ไม่อยู่ก็สุภาพอย่างนี้แหละ
เราคือปูชนียบุคคลกันแล้วนะคะพวกเรานี่คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จแล้วเราจะเป็นหน้าประวัติศาสตร์นะคะพวกน้องๆเป็นไม้ใบใหม่ที่ต้องตัดไปวันหนึ่งจะต้องมายืนอยู่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมตัวนะคะเราจะต้องมีการส่งมอบไม้อันนี้อย่างมีคุณค่าแล้วก็มีคุณภาพนะคะ คุณจ๊ะไม่ได้อยู่กับเราพี่เชื่อว่าคุณจ๊ะยุ่งมากแต่เมื่อวานเราได้มีโอกาสประชุมคุณจ๊ะ คุณจ๊ะก็บอกว่า เป็นอีกหนึ่งปีที่คุณจ๊ะจะไม่ห่วง Distribution ไม่ใช่ไม่รักแต่รู้ว่ามีพวกเราหลายๆคนมีพวกเราทีมงานกว่า234ชีวิตที่เป็นพนักงานประจำของ Distribution นะคะแกรู้ว่าวิธีการทำงานของพวกเราเป็นยังไง เวลาชีวิตของการเป็นเซลล์เนี่ยเราทุ่มเทกันขนาดไหน นั้นพี่เชื่อว่าปีนี้ ก็บอกคุณจ๊ะว่าคุณจ๊ะไปลุยทาง marketing อะไรตามสบายพวกเรา3คนจะจับมือแล้วก็จะเดินไปด้วยกันงั้นคุณจ๊ะไม่ต้องห่วงนะคะเราจะ achieve ทั้ง number และรวมถึง KPI ด้านคุณภาพก็ต้องฝากพวกเราทุกๆคนนะคะเรา3คนทำไม่ไหวนะคะเรา3คนทำไม่ไหวแน่ๆคงต้องการกองทัพจากตรงนี้และก็น้องๆที่อยู่ที่ทัชด้วยนะคะขอบคุณค่ะทุกๆคน
ท่านสุดท้ายครับเชิญครับ เข้ามาถ่ายรูปด้วยกันครับแล้วก็เดี๋ยวรับมอบเค้กจากมือพี่ออนเลยนะครับพี่นิดเชิญครับผมพี่ภาพ